มีออเดอร์ทั้งตับทั้งไต เลือดแล้วก็แก้วตา
ตัดขาแล้วไปเป็นขอทานอุ้ยลองคิดสภาพดูไม่มีแขนจะเอามือที่ไหนถือขันวะ
เสร็จกู
ตั้งแต่ลืมตามองโลกมาเห็นหน้าพ่อแม่
นี่นางแก้ว แกแน่ใจนะว่าที่เนี่ยมีเด็กๆเยอะ ฮะ
โห ระดับนางแก้วสักอย่างทำไมจะจำไม่ได้ล่ะพี่ วันเนี้ยต้องได้เด็กหลายคนแน่เลยแหละ
โหยเขียว ระดับนางแก้วอ่ะไม่พลาดหรอก จริงไหมจ๊ะ น้องแก้วคนสวยของพี่
จริงจ้ะพี่พันธุ์
พวกแกสองคนนี้นะเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยตลอดเลยนะ เออเอาเถอะ แป๊บ สวัสดีครับ ว่าไงครับลูกพี่ ครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ รับรองคราวนี้ ไม่พลาดแน่ ครับ
พี่เขียว เจ้านายโทรมาว่าไงมั่งอะพี่
เออเจ้านายว่าอะไรวะยิ้มอยู่คนเดียวนั่นแหละ
อีกพันนางแก้ว ข่าวนี้เหรอโว้ย เราจะรวยกันใหญ่แล้ว <laughs> มีออเดอร์ ทั้งตับ ทั้งไต เลือด แล้วก็แก้วตา ล็อตเนี้ย ทำเงินได้เยอะแน่ๆเลยว่ะ
หูย ถ้าไม่รวยคราวนี้แล้วจะไปรวยคราวไหนล่ะพี่
จริงสิจ๊ะ น้องแก้วคนสวยของพี่
พัน
แม่ชัย โอ้โหขยันขันแข็งทำงานอย่างกับคนเป็นหนี้เนี่ย
ครูครับมีงานก็ทำไปครับดีกว่าไม่มีอะไรทำครับ
ก็จริงนะ แม้แต่ทำงานยังก็เก็บเงินไปแต่งสาวงั้นแหละ
โหครู ไม่มีเงินอย่างผมใครเขาจะเอาครับ
ก็ พี่ทรายยังไงล่ะพี่ชัย
ไอ้เปียก ทะลึ่งใหญ่แล้วนะเอง
ครูลืมไป ที่ครูมหาชัยเนี่ย ครูเอากากน้ำตาลมาให้ เอาไว้หมักน้ำชีวภาพ แล้วก็จะมาบอกสูตรให้เอาใบสะเดาเนี่ยทำยาฆ่าแมลงด้วย
ดีเลยครับครูเพราะว่าช่วงนี้นะครับผักผมกำลังโตแต่เสียดาย มีแมลงมันกินนะครับถ้าได้สูตรยาฆ่าแมลงน้ำสะเดาของครูเนี่ย ผักผมงามแน่ๆเลยครับ
ปลอดภัยด้วย
พี่ชัยเปียกขอไปซื้อขนมร้านเจ๊ปิโป้ก่อนนะเดี๋ยว เปียกรีบกลับมาช่วยทำต่อ
อ่ะ รีบไปรีบมาแล้วกันเปียก
เดี๋ยวเปียก เวลาไปเนี่ยต้องระวังนิดหน่อยนะ ช่วงนี้แก๊งลักเด็กอาละวาดมากเลยนะ แล้วอย่าไปกินอะไรซุ่มสี่ซุ่มห้าล่ะ เดี๋ยวมันวางยาสลบพอกินสลบปุ๊บมันจับไปขายเลยนะ
รับทราบและปฏิบัติอย่างเคร่งครัดครับครู
โอ้โหเคร่งครัดไปเลย เคร่งครัด
ครับ
เรียนโรงเรียนไหนวะเนี่ยเคร่งครัด
ครูครับ ที่ครูบอกว่ามีแก๊งจับเด็กเนี่ยครูขู่ไอ้เปียกเรื่องจริงครับ
ไม่ได้ขู่เลยเรื่องจริงแก๊งจับเด็กเนี่ยมันอาละวาดมาอีกแล้ว คราวก่อนมันหายไปแล้วนะตอนนี้มันกลับมาใหม่ มันจับเด็ก ไปตัดแขนตัดขา แล้วก็ควักลูกตาให้ไปขอทาน เด็กบางคนโชคร้ายนะมันฆ่า แล้วมันก็ควักหัวใจควักตับ ควักเลือด แล้วก็เอาไว้ภายในเนี่ยไปขายในตลาดมืด
โหครูครับ และไอ้ตลาดมืดนี่มันเป็นยังไงครับ
ก็ตลาดที่เขาไม่เปิดไฟไง
โอ้โห ครูครับ ที่ครูอยากจะเล่นอีกเหรอครับ
สนุกนะเล็กนิดๆหน่อยๆเป็นห่วงไอ้เปียกมันนะ
พี่ดา พักเนี้ยไอ้ข่าวแก๊งลักพาเด็กอะดังมากเลยนะพี่ช่วงเนี้ยแล้วฉันว่ามันก็น่ากลัวมากๆด้วยไอ้แก๊งเนี้ย
ใช่ไอ้แก๊งลักพาเด็กนี่นะมันชอบจับเด็กไปตัดแขนตัดขาแล้วก็ให้ไปนั่งขอทานข้างถนนด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
จริงเหรอจ๊ะเจ๊ทั้งสอง แล้วสวยๆอย่างเข้าคลองเนี่ยจะถูกจับไหมจ๊ะ
นี่อีนางข้าวพองเขารักเด็กอย่างแกนี่นะตัวเบลิ่มเทิมเบลอเบล่าขนาดนี้เขาคงไม่เอาหรอกมั้ง
ไม่ดูตัวเองเลย
โอ้ย
อ้าวมาแล้วจ้าส้มตำ
มาแล้วเหรอจ้าอุ้ยน่ากินจังเลย
กินให้อร่อยนะจ๊ะ
ใจจ้า
ชิมดีกว่า
เดี๋ยวจ้ะเจ๊จ๋าคือเมื่อกี้เนี้ยเจ๊สองคนพูดถึงแก๊งรักเด็กใช่ไหมใช่ไหมนะเขาบอกใช่ไหม
ใช่แต่เจ๊
โอ้ยแก๊งรักเด็ก แก๊งรักเด็ก ว้ายตายแล้วลูกแม่เจ๊จ๋าปามจ๋า
นี่เจ๊เจ๊เจ๊ เวอร์ไปละเวอร์ไปละโอ้ยอะไรเนี่ย
เวอร์มากมากถึงเวอร์มากที่สุดแต่เจ๊
ฉันห่วงลูกฉัน
นี่ แต่ฉันจะบอกให้นะยะ น้อง เจสแล้วก็น้องปาล์มเนี่ยก็ต้องระวังตัวเอาไว้นิดนึงนะจ๊ะ ฉันบอกแค่นี้เลยอะ
เพราะว่าจ๋าแก๊งรักเด็กมันจะมาเอาลูกเราหรือเปล่าโอ้ยพ่อต้องดูแลนะลูกจ๋าเจ๊จ๋าป้าจ๋า
ระวังตัวนะจ๊ะลูก
แล้ว
ไปก่อนนะเจ๊นะ ระวังนะระวังนะ
เดี๋ยวก็พองต้องดูน้องนะอย่าให้น้องไปไหนมาไหนคนเดียวเดี๋ยวแก๊งรักเด็กมันมาจับไปตัดแขนตัดขาแล้วไปเป็นขอทานอุ้ยลองคิดสภาพดูไม่มีแขนจะเอามือที่ไหนถือขา
ไม่โดนหรอก อยู่กับพ่อนะลูกนะ
โอ้ยตายแล้วตายแล้วลูกจ๋า ขาด้วน จะเดินยังไงว้าย
เจ๊ปีโป้ครับขอโอวัลตินแก้วหนึ่งครับ
ได้จะบอลรอแป๊บนะจ๊ะ
เจ๊ผมเอาขนมห่อหนึ่งนะ
ได้จ้ะ หงอนไก่ หงอนไก่ หงอนไก่จ้า ไปเก็บตังค์ให้เจ๊หน่อยสิ
ได้ค่ะเจ๊
เก็บตังค์ช้าจังเลยนะหงอนไก่
แหมเจ๊เจ๊จะบ่นทำไมเนี่ยไวทองชัวร์เลยแบบเนี้ย
แม่โจ๊กขอไปเล่นบ้านพี่ชัยนะ
ไปเถอะปะ เดี๋ยววันนี้ แม่จะให้พี่หงอนไก่เขา ช่วยแม่เก็บร้าน
ปะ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 
ไป
ณธงครับ
ครับ
ณธงได้ข่าวเด็กหมู่บ้านข้างๆที่โดนลักพาตัวไหมครับ
ก็ได้ยินอยู่นะครับ แต่เขาว่ากันว่า เด็กมันหนีออกจากบ้านไปเองนี่ครับคุณปลัด
ผมว่าเรื่องนี้มันแปลกๆนะครับณธง ข่าวที่เราได้ยินมาเนี่ย คือมีแก๊งลักเด็กจับไป แต่ เด็กคนนี้เนี่ยเป็นเด็กเรียบร้อยไม่น่าจะหนีจากบ้านได้นะครับ
ผมก็ว่ามันเป็นไปได้ครับ ถ้าอย่างนั้นเรากันไว้ดีกว่าแก้ดีกว่าครับ ไปแจ้งชาวบ้านให้เขาดูแลบุตรหลานเขาให้ดีๆ ถ้าเกิดมีแก๊งลักเด็กมาจริงเนี่ยจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของพวกมัน
ดีมากเลยครับณธง ผู้ช่วยผมเนี่ยทั้งเก่งแล้วก็ฉลาดด้วยนะครับ
ทนโทษเลยครับหลักฐานมันเต็มๆเลยครับคุณปลัด
งั้นก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวณธงพาผมไปหาสารวัตรมานพก่อนเพราะเดี๋ยวผมจะเอาเอกสารเนี่ยไปให้สารวัตรครับ
ครับ ได้เลยครับคุณปลัดเชิญเลยครับ
ครับผม
ไอ้เขียวไก่พันธุ์มันเป็นผู้ชายภาษาอะไรวะ ให้ผู้หญิงทำงานคนเดียว เด็กๆจ๊ะ พอดีพี่มีเรื่องอยากจะถามหน่อยอะจ๊ะ
เรื่องอะไรเหรอจ๊ะ
พอดีว่าพี่อะจะไปวัดสวนจันทร์นะจ๊ะ ไม่รู้ไปทางไหน ไปไม่ถูกอะจ๊ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ
หนูว่าไม่น่ามีนะคะ แถวหมู่บ้านเรามีวัดมาส่งแค่วัดเดียวเองค่ะ
แต่ว่าพี่อะมีขนมมาด้วยนะ ลองกินไหม อร่อยนะ เนี่ยมีต้องหลายสี ลองไหม เดี๋ยวพี่กินให้ดู ลองไหม อร่อยมากๆเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
ลองไหม
แล้วว่ามันแปลกๆอะเรากลับกันเถอะเนาะ
นี่ไอ้พัน นางแก้วไปหาเด็กยังไงวะ ป่านนี้ก็ยังไม่ได้สักคน ไม่น่าไปเชื่อมันเลย
เฮ้ยเอานะ เดี๋ยวมันก็จับได้เองแหละ เชื่อใจมันหน่อย มันเคยพลาดที่ไหนล่ะ ให้เวลามันนิดนึง รอจะไป
อยู่ดีก็มีเหยื่อไม่ให้จับแบบนี้ ตามแผนเลยมึง
น้องๆไปไหนกันครับ
กำลังจะกลับบ้านครับ
เดี๋ยวจะรีบไปไหนกันครับ
ดูก่อนพี่มีอะไรมาให้ นี่ครับขนม อร่อยมากเลยนะ
บอลโจ๊ก ครูไขวันบอกว่าอย่ารับของจากคนแปลกหน้ามันจะมีงานนอนหลับ
คนแปลกหน้าเหรอครับ คนแปลกหน้าที่ไหนบ้านพี่อยู่ตรงนู้นเองนะแล้วยานอนหลับมีที่ไหนกันไม่เชื่อลองกินดูดิ
จริงๆนะครับ
ลองดู
รับรองติดใจ
ยาพงยาพิษอะไรไม่เห็นมีเลยอร่อยจะตายไปใช่ใช่อร่อยมากเลย
กินเลยครับกินเลยครับให้หมดเลย
เฮ้ย ร้อนก็ร้อนแดดก็แรงอุ้ยดูสิเนี่ย เฮ้ยร้อน เฮ้ย นี่ไอ้ฝา แกพาฉันมาเดินอะไรตรงนี้วะฮะ แดดแรงก็แรงดูสินี่ฉันอุตส่าห์ทำสปามาแล้วผิวฉันจะเสียไหมเนี่ยเห็นไหม
มันใกล้จะถึงแล้วจ้ะพี่ โอ๊ยจะบ่นไปถึงไหนเนี่ย แดดแค่เนี้ย ฉันว่าดีออกผิวเราจะได้มีออร่าไง
นี่ ออร่าอะไรของแกฮะออร่าอะไร เออนี่ อีฟ้า
ว่า
เดี๋ยว ดูหน้าฉันสิว่า โอเคยังโอเคยัง
มันเต็มเป๊ะเยอะ
สวยไหมอะ ฮะ
ฉันว่าถ้าพี่เต็มกว่านี้เยอะกว่านี้พี่ดาหวันไปเล่นงิ้วเถอะนะ
นี่
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อะไร อะไร อะไรอะไรของแก ฮะ
นั่นเจ้าเปียก เห็นไหม เจ้าเปียกแล้วก็มีเจ้าบอล แล้วก็เจ้าโจ๊กพี่สามคนสามคน
เออใช่ใช่ใช่ เฮ้ยอุ๊ยแล้วคนนั้นใครอ่ะ ล้อหล่ออ่ะ
เสร็จ อยู่ดี ก็มาถึง3
เฮ้ยหรือว่าเป็นแก๊งลักเด็ก ฮะอุ้ยถ้างั้นไม่ได้การละเราต้องไปช่วยน้องมันนะไป
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย อะไร
นี่ พี่ลองไปสิเกิดมันพาพี่ไปข่มขืน มันตัดแขนตัดขา
เฮ้ย
แล้วเอามีดมาตัดติ่งหูพี่พี่จะทำยังไง
เออเนาะเฮ้ยเผื่อมันตัดติ่งหูฉันฉันไม่มีตุ้มหูใส่
ใช่
เฮ้ย
พิการเลยนะฉันจะบอกให้
เฮ้ย แล้วจะทำไงดีอะ
ฉันคิดก่อนนะพี่
นี่
อ๋อฉันนึกออกแล้วพี่ เรามาไลฟ์สด ลงโลกออนไลน์คนน่ะเวลามันเห็นเยอะๆเขาจะได้มาช่วยเราไงพี่
เออดีดีดี มันสมองแกนี่เลิศจริงๆเลยนะสมกับเป็นน้องฉันเลย เออเป็นความคิดที่ดีเนาะ เออเดี๋ยว
เอาเลยไหม
แกช่วยดูหน้าฉันอีกทีได้ไหมว่าหน้าฉันเนี่ย ปากโอเคป่ะแก้มโอเคป่ะเฮ้ยโอเคไหม
นี่พี่ พี่เติมปากนิดนึง
ปากนิดนึงใช่ไหม
นิดเดียวนะ
ได้
เพราะอะไรรู้ไหมเราลงสื่อจะได้สวยเป๊ะ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวฉันเตรียมโทรศัพท์ก่อน
มาค่ะเดี๋ยวดาวจะพาไปดูแก๊งลักเด็กนะคะด้านโน้นค่ะเดี๋ยวนู้นแพนไป เออเร็วๆสิ นู้นน่ะ
พี่ดาหวัน
อะไร
แบตหมด
โอ๊ยอีนางนี่
มันหมดตั้งแต่ฉันนับ5 4 3 2แต่ฉัน
อะไรของมึงวะเนี่ยกูสับพนามสับพนามตัวเองเว้ยเอาใหม่แล้วจะปล่อยให้แบตหมดได้ยังไงวะ
โทรศัพท์พี่มาแบตหมด
เฮ้ยอารมณ์เสียมากเลยไม่น่าเกิดมาเป็นน้องคุณเลยโง่โง่เฮ้ย เฮ้ย จะทันไหมล่ะเนี่ยไปเนี่ยไปดิ นู่นน่ะไปนู่นแล้วอะ เฮ้ย อารมณ์เสียมากเลยอี
พี่กำนันคะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะคะพี่กำนันของสดสี
เป็นอะไรของเธอเนี่ยฮะ
พี่กำนันไม่ใช่ของแกนางสดสีพี่กำนันเป็นของฉัน
พี่กำนันก็เป็นของฉัน
ของฉันเนี่ย
เขารักฉัน
ของฉัน
เขาชอบ
เขารักฉันเขาชอบฉัน
พอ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  แทนที่ฉันจะอยู่บ้านอย่างมีความสุข แต่เธอสองคนเนี่ยทะเลาะกันแบบนี้ทุกวันเลย เฮ้ยไปสิง
เอ้าพี่กำนันจะไปไหนอ่ะ
จะไปไหนมันก็เรื่องของฉัน
แล้วพี่กำนันจะกลับเมื่อไหร่คะหรือดีจะได้ทำอาหารไว้ให้ทานค่ะ
ไป จะกลับเมื่อไหร่มันก็เรื่องของฉัน ไปไอ้สิง
เขาไม่ชอบแกแพ้ฉันหัวเราะที่หลังดังกว่า แล้วก็รีบมาเอาคืนนี้ยะ โอ้ยน้ำน้ำน้ำหิวหิวหิว
เอาน้ำมากินบ้างสิ
เจปีโป้จ๋า น้ำปลาร้า2 ขวดฮ่า
มาลีจ๋า มาลี
อะไรเจ๊
หยิบของให้ลำดวนหน่อยสิ
หยิบเองไม่ได้ไง เดี๋ยวนี่มาลิเดี๋ยวนี้ไม่ไปเป็นคนใช้คุณนายสดศรีเหรอ มาเป็นเนี่ยลูกมือเจ๊ปีโป้แล้วเหรอแก
รับจับพาสถาน
บ้าใครเรียกพาสไทม์เขาเรียก ไทมี่ไทมี่งานไทมี่ ไม่เก่งภาษาอังกฤษนี่เราอะ2 ขวด เดี๋ยวนะเจ๊ปีโป้
ว่าไง
แล้วลูกๆเต้าๆไปไหนหมดเนี่ยไอ้โจ๊กอะไปไหนอะปกติมาก็เจอทำไมมาไม่เจอคะรอบนี้ฮะ
อ๋อโจ๊กไปเล่นอยู่บ้านพ่อชายเขาแม่ลำดวน
เ
จ๊ปีโป้ เจ๊ปีโป้กันเรื่องใหญ่แล้ว
เรื่องอะไรของเธออีกล่ะแม่ดาหวัน
คือไอ้โจ๊กไอ้หนอนไอ้เปียกมันถูกแก๊งลักเด็กลักพาตัวไป
ใช่จ้ะเจ๊เราสองคนน่ะเห็นมากับตาเลยนะตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงจะถูกตัดแขน ตัดขาแล้วถูกจับไปเป็นขอทานด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เจ๊
แล้วไม่รู้ว่าตอนนี้จะถูกเขาไปผ่าตัดท้องเอาตับไตใส่พุงตัวเป็นๆไปแล้ว
ใช่ใช่
จริงเหรอ
จริงจริงใช่จริงจริง
ใจเย็น
อย่าดมอย่าดมใครมียาดม
กินน้ำปลาร้ากินน้ำปลาร้าไปก่อนเจ๊
อย่าดมอย่าดม
ตายแล้วทำไงดี
ให้สิง
ครับ
เรื่องส่งไม้เถื่อนที่ข้าเองไปทำเนี่ยเรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยดีครับ แล้วอีกที่ที่ลุงกำนันจะให้ผมไปส่งคือที่ไหนครับ
<laughs> รอก่อนเว้ย รอให้ข้าเคลียร์ทางให้เรียบร้อยก่อน
ได้ครับ
เดี๋ยวข้าจะบอกแกอีกทีนึง ช่วงนี้เนี่ยเองไปเช็คในแต่ละเขตให้เรียบร้อยก่อนว่ามีเขตไหนที่ต้องการไม้ของเราบ้าง
รับทราบครับลุงกำนัน
ตอนนี้ข้า ได้แหล่งไม้เถื่อนมาใหม่ อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านเรานี่แหละ
ว่าแต่วันนี้ลุงกำนันจะไปไหนครับ
<laughs> ข้าจะไปหาน้องหงอนไก่เว้ยจะซื้อขนมอร่อยๆไปฝากน้องหนอนไก่
งั้นผมขอไปด้วยนะครับ
เองนี่นะเหมือนพ่อเองจริงๆเลยไปอยากจะไปก็ไป
จ้ะ
เอ็งนี่ช่างเลวไม่เปลี่ยนเลยนะกำนัน เรื่องชั่วชั่ว เรื่องเลวๆนี่ ต้องยกให้แกจริงๆ
เฮ้ย นี่นะ จะมากล่าวหาลุงกำนันแบบนี้ไม่ได้นะ นะแคน
ข้าไม่ได้กล่าวหาใคร แต่พวกชาวบ้านน่ะเขาก็รู้ ว่าเอ็ง กับไอ้กำนันเนี่ย ขนาดไหน เสียอย่างเดียว ที่ข้าเนี่ยไม่มีหลักฐาน แต่ถ้ามีหลักฐานน่ะ ข้าไม่ปล่อยไว้แน่
<laughs> ไอ้แคนไอ้แคน ไอ้แคนเพื่อนรัก <laughs> ถ้าเองไม่มีหลักฐานนะเองจะมากล่าวหาข้าลอยๆแบบนี้เนี่ย มันไม่ได้นะเว้ย ถ้าข้าผิดจริงเนี่ยเองก็ไปหาหลักฐานมาสิวะ ฮะ จริงไหม ถ้าไม่มีหลักฐานเนี่ย ข้าก็ไม่ผิด
ไม่ต้องกลัว ถ้าข้ามีหลักฐานข้าไม่ปล่อยแน่
ดี ไอ้เว้ยสิงห์
จ้ะ
รีบไปก่อนที่คนแถวนี้จะโดนกูเตะ
จะคิดมากเลยนะชัย
ไม่ให้ฉันไม่คิดมากไม่ได้หรอกทรายไอ้เปียกอ่ะถึงไม่ใช่น้องฉันมันก็เหมือนน้องฉันนั่นแหละ
ฉันนะก็ได้แต่สวดมนต์ภาวนาให้พระคุ้มครอง
ลำดวนขอสวดมนต์ภาวนาให้พระคุ้มครองด้วยเหมือนกันนะคะคุณนาย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
มีงานบ้านเหนือบ้านใต้ ใกล้ไกลอาศัย พึ่งพา ป้าแช่มลุงมีผู้ใหญ่ดีนาแอมเต้าวม พ่อกำนันท้วมเราร่วมใจกันพัฒนา เรารักบ้าน เรา เจริญเพลิดเพลินเฮฮา บ้านเรานี้มีคุณค่า เป็นบ้านนามหานคร